ทะเลครั้งแรก
ป๊าเข้ากล้องหน่อย ย่า เรากำลังปั่นไปชายหาดกันค่ะ ใช่ไหมคะอันสวย อุ๊ย เชียร์ป๊าป๊าหน่อยเร็วลูก เชียร์ป๊าหน่อยป๊า ป๊ากำลังผ่าปั่น มาปั่นไปหาดกันค่ะ
ต้องพักแหวนอีกคืน
อุ้ยโหดมากชวนเพื่อนด้วยนะ
และแล้วพวกเราก็มาถึงทะเล ดูท่าทางแล้วน้องยังกลัวทรายนะคะ พาน้องกลับแล้วนะคะ มาทะเลครั้งแรก <laughs> สังเกตได้เลยว่ายังกลัวไม่หายนะเนี่ย <laughs> โอ้ย ดูหน้าด้วย
ชอบไหมน้องอา น้องอากลับหันกลับไปมองทะเล ป๊าป๊า
ปวดขา
ปวดขาเหรอ
ปวดขา
โหดูหน้าดิชิลมากเลย ชี้ทางไหน
ตอนจากนี้เป็นทะเลรอบที่สองของน้องฟ้าค่ะ หลับมาเลย ออมแรงออมแรง กองทัพต้องเดินโดยท้องนะ ระวังรถติด <laughs>
หันมายิ้มหวานให้หมาด้วยนะ นี่มาทำงานกับป๊าป๊าแล้วเนี่ย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
รอบสองนี่ไม่มีกลัวเลยนะคะ เดินวิ่งเข้าทะเลอย่างเดียวเลยนะ
bye bye ก่อนฟ้า bye bye โอ้เห็นพี่เห็นพี่ bye bye พี่ โอ้โห ป้ากลับกันยัง พาเดินไปเรื่อยๆไปพาเดินไปเรื่อยๆไปไปทางนู้นแล้วไป โอ้โห ตัดใจไม่ได้สักที ไปยังคะฟ้า
น้องฟ้าติดใจสนุกมากๆเลยนะคะ กับทะเลครั้งที่สองของเขา ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งติ๊งๆด้วยนะคะ เผื่อน้องๆจะได้ดูคลิปต่อไปของน้องฟ้าเนาะว่าน้องฟ้ามีกิจกรรมอะไรใหม่ๆ น่าสนใจแค่ไหนนะคะ